โอ้สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
ว่าแต่บ่มา
มาอยู่ไป เขาที่เขาเราครับผู้ส่งเมียบ่มีงานเฮ็ดนั่งเหงาเลย
โอ้
ส่งมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่บ้าน
นางเหงา
นั่งนอนหลับพร้อม
โอ้ก็เลยไปส่ง
ครับ
โอ้กระเบื้องงามเนาะ
ครับ
กระเบื้องแผ่นใหญ่งาม โอ้มันแผ่นน้อยเลยเนาะแผ่นน้อย
มัน
ยาวแบบนี้เลย
40 คูณ 25ครับ
40 คูณ 25โอ้นี่กำลังมา ตัดใส่ทอ นี่ติดกระเบื้องงามตัวนั้น โอ้ ฝีมือฝีมือ
ผมก็บ่ค่อยถนัดว่าในดอกงานกระเบื้อง
เออเฮ็ดไป
แล้วก็พอเฮ็ด
บ่ถนัดก็เฮ็ดได้
สายตามันบ่ค่อยดีปานใดนะ
ก็ยังว่าสร้างสมปี
สายตามันบ่ค่อยให้มัน
เออ ใส่เครื่องทุ่นแรงเบิ่ง
เขาใส่จังได
กะ
ผมบ่ฮู้ใส่เลย
วัดจากข้างล่างขึ้นเทิง
เลย
หันไหม หันนั่งนี่ นี่เลย จากริมกระเบื้องเลย
เยี่ยมอยู่แล้ว
ริมเลย ได้กระดันเข้าไป อ๋ออยู่นี่เลย ริมกระเบื้องนี่เลย นี่ริม ได้กระดันเข้าโค้งเข้าไปเลย จับให้มันเสมอ
ดันเข้าไปหาคอ
ดันเข้าไปมองดันเข้าไปเลย โอ้
มันจุดกลางที่ทางอย่างที่
อีกทางหันทางนั้นไหมเดี๋ยว ปีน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  โอเคโอเค เอาเบิ่ง ดัน เป็นยังไงตรงๆ ตรงใส่แรกๆอะสิบ่ทันคล่อง
เนี่ย
วาดตามเบิ่ง โอ้มัน
ขอบกระเบื้อง
พอวัดมาแล้ว
นะ
ครับ
ตรงกันอยู่
ตรงกันอะขี่โค้งบัด
โค้งกับโค้งตามมุม
นี่ ประมาณ
ครับ
บ่ต้องส่งยากเนาะ
ครับ
ใส่สว่านปั่นเอาเลย ตัด งาน บุกระเบื้องกุกระเบื้องผนังห้องน้ำ
โอ้พวกมันได้จะเอาอะไรก็เอานะผมแนวไปตลอด
ตอนนั้นก็งามมาละ อีกนิดนึงว่ะ นี่ส่วนผสมของปูนนะครับ สิใส่กาวซีเมนต์ตาจระเข้ กับปูนเขียวผสมกันนะครับ ในการ ปูกระเบื้องนะครับ เพื่อให้ ยึดเกาะดีนะครับ ใช้กระเบื้องปูผนังนะครับ ยี่ห้อนี้เลยนะครับ 25 คูณ 40 เซนครับ นะ 10 แผ่นต่อตารางเมตรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระเบื้องปูพื้นนะครับ พื้นห้องน้ำ12 คูณ 12 นะครับ ใช้ปูนกาวนี้ยี่ห้อนี้เลยนะครับ มาดูวิธีแตะกระเบื้อง กระเบื้องไม่ต้องใส่น้ำเลยแม่นบ่
บ่ครับใส่ก็ได้เอาฟองน้ำเช็ดๆรูปจักหน่อยก็ได้ครับ
ใส่น้ำมันสิบ่แห้งง่าย
มันสิบ่แห้งง่ายแต่ก็เช็ดๆเอาก็ได้
มันสิบ่แล้วง่าย
เอาใส่ปูนเหลวเอา
ใช้ปูนเหลว
ถ้ากัดปูนแข็งๆมาลูบมันสิมันก็แป๊บเดียวแห้งเลยเด้
มันแห้งไว
ครับ
อ๋อ นี่วิธีใส่ปูน แบบนี้พี่น้องเอ้ย
ใส่เกือบเต็มแผ่น
เต็มแผ่น
ทั่วแผ่นนั่นละ
มันจังบ่ขัวบ่
มันจังได้
ทั่วแผ่นเนาะ
บางคนเขาก็ใส่เป็นก้อนแต่ทั้งกลาง เดี๋ยวจะสร้าง
มันแตกไว้แบบนั้นเนาะ
ครับเวลาเจาะผนังเจาะยังไปถือก็แตกแล้ว
แตกคันแบบ
บ่มีเนื้อบ่มีเนื้อปูนแต่ว่าก็อยู่
อยู่แต่ว่าเวลา
เรื่องอยู่สิติดจังได๋ก็อยู่
สิจอนั่นจอนี่มันสิยาก
มันปูนบ่ทันได้ทาสีนะครับติดจึงสิอยู่หมด
อยู่เบิดเลย
แต่ทาสีไปติดทับมันจังบ่ค่อยอยู่มันสิกัวจาก เพียงแต่ว่ามันมีสีนั่นล่ะ
วิธีติดกระเบื้อง
ต้นน้ำตรง
ติดแล้วก็ใส่ แปะเข้าไปเลย ใจเย็นพอสมควร
บางคนเขาก็ติด ขึ้นไปแต่ข้างล่างมันจังบ่ได้ตอกตะปูรัดนี่ ผมย้ำบ่ได้ระดับเวลาขึ้นไปสุดแล้วมันจึงบ่งาม เพราะข้างล่างมันไปสุดจังได๋ก็ได้เด้นี่
นี่
เพราะว่าเขาสิปูพื้นไปส้นมันอยู่เด้
โอ้แม่น นี่เห็นบ่ได้เลย รอมันแห้งจังหน่อยใส่ตะปูตอกจังหน่อย
ตอกตะปูแล้วครับ
ตอกตะปูรัดไว้จังหน่อย กันมันหลุด กันมันตก นี่มากไว้ ได้แล้วก็ตอกไว้ พอมันแห้งก็ถอดออก พอมันหมาดเสร็จโตมันก็แข็งเลย
ครับ
นี่นะครับ เอาพบพ้อกันซ้ำหนึ่งสักก่อนมื้อแลงค่อยมาเบิ่งใหม่มื้อแลงแล้วแล้วเลย
แล้ว
ครับผม
ไปเรื่อยๆแล้วผม
ครับ